ตีธรรมดาตีนี่ขวนแควก กงจักรสามใบมีดนี่เป็นไงโอ้โห พุ่งชนเข้าไปชนเข้าไปนี่เป็นไงกูฆ่าคิดรอ สวัสดีครับผมมาอยู่เกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมารีวิวปากี้นะครับนี่เป็นไง <laughs> หาทำอีกแล้วครับผม ไปดูตัวละครครับ นี่ Attack 70% นะครับแล้วก็พลังป้องกัน500บวกไปนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ ใช้เป็น7แท็กนะครับนี่ มันทุกเงือกด้วยเห็นไหมซับ161เท่าเดิมครับไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผมว่าจะโหดไหมปากี้ผม กดไปเลยตึง มาครับในเกมที่1ตัดมาให้ไวครับลุยครับดอน1ทีนี่ ดูท่าวิ่งก็เฟี้ยวฟ้าวครับตอนนี้ <laughs> ยึดก่อนครับ นี่เป็นไงดึงธงมาก่อน รอจังหวะนะครับ หมุนสักนิด โอ้โหอาคาบวกแล้วครับ นี่ไงใบมีดใบมีดนี่เป็นไงโอ้โหไม่เข้าเลยครับ <laughs> ดอทก่อนหนึ่งทีเขาต้องฟันมาโอ้โหโดนได้ไงวะ น่าจะจับจุดได้แล้วนะ มันดอทไม่ติดหลบก่อนนะครับ หาเหลี่ยมครับมุมดีๆก่อน <laughs> เอายึดสิไปสนใจทางนู้น โอ้มันฆ่าอาคาตายเลยครับเออรี่ กงจักใบมีดนี่เป็นไงอีก 4,000 โอ้โห <laughs> กูต้องยิงประมาณ4ทีมันถึงจะตายโอ้โหโดนอีกแล้ว พุ่งชนความเร็วสูงนี่เป็นไงโอ้โห นี่นะตีเข้าไปหมุนเข้าไปห่วงสว่านครับโอ้โหแตก โอ้มาตัวแรก แก้แค้นหน่อยดิแม่งเอ้ย เดี๋ยวดีๆหน่อยนะจังหวะ2ดีกว่าชึบ อย่าไปบ้าบวกนะครับเดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัว โอเคลงไปทีดีกว่าครับ ไม่สู้อ่ะ วิโซโลว่าไง เอาคาดอสแล้วนะกงจักยิงไหมครับนี่โหแตกใบมีด นี่แหละ พุ่งชนความเร็วแสงนี่เป็นไงชนก่อนครับยาซบเหรอชนนี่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  <laughs> เป็นไง โอ้โคตรไร้ประโยชน์เลยกู <laughs> เฮ้ย ติดบูทนะครับกูบวกต่อครับมา คืองานโดฟานะครับเดี๋ยวจะดรอปไปด้านหลังแล้วก็ตี ตีตีโอเคล้มครับ ตีธรรมดาตีนี่ขวดแควก กงจักร นี่ใบมีดยิงไปดิยิงใบมีดไปดิ กงจักรใบมีด พุ่งชนก่อนครับจังหวะนี้หาจังหวะก่อนนะ นี่ชนความเร็วสูงโอ้โหเขาติดบูทพอดี เอ้ยค้างแอนนาล็อกค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เออล้มเหอะกู นี่ไงนี่ตีธรรมดาก็ตายได้เว้ยโอ้เมื่อกี้ท่าหมุนค้างนะครับ โซอย่ายุ่งใบมีดยิงเข้าไปโอ้โหเขาก็มาตะก่อนนะ แล้วเราก็ยึดนะครับตามภาษาปากี้โอ้โหแตกครับมาจากไหนไม่รู้ โอเคจบไปในเกมแรกนะครับ เน่าๆยังไงไม่รู้นะ ไปดูผลงานกันดีกว่าครับผม โอ้โหคิวไป3นะครับ ดูเกมที่2ดีกว่าครับ มาครับในเกมที่2โอ้โห ดูมันก่อยๆยังไงไม่รู้นะปากี้เนี่ย ยึดไปหนวดดำครับไปดูซิว่าจะเจอกับใครโอ้โหนิกะครับกูกลับเลยครับไปแล้วครับ <laughs> ยังไงก็สู้มันไม่ได้นะครับ ไม่ไปทางหน้าด้านคิงดีกว่ายังพอมีแววอยู่ นี่รอไว้โอเคเขามาหามังกรจักรพรรดิไปแล้วยิงใบมีดนะครับโอ้โห 7,000 ครับติดคริติดคริ <laughs> ชึบดอทหนึ่งที พุ่งชนเข้าไปดีนี่ อุ้ยโอ้โหไปให้มันดอทได้ ท่าหมุนนี่มันโอ้ย มีประโยชน์ เดี๋ยวหาจังหวะกันครับ กลับมากันโอเคใบมีดคูดาวนะ เจอท่ามีดบินหน่อยเดี๋ยว มาเจอข้างล่างดีกว่ามา <laughs> รอไปก่อนครับ <laughs> อุ้ยนิกะ โอ้มันยุ่งอ่ะ ดูท่ากระโดดช็อตมัน <laughs> โดดช็อต จังหวะนี้อะใบมีด โอ้โห โคตรแรง โอ้โหคิงเขาเต็มแม็กเลยนะครับ เวล100 ตันโอ้โห เดี๋ยวเอาคืนสักหน่อยครับจังหวะนี้ นี่ไงกงจักรสามใบมีด พุ่งชนเข้าไปชนเข้าไปนี่เป็นไงกูฆ่าคิดรอ <laughs> ฉันเป็นสีจักรพรรดิเชียวนะ ปากี้เนี่ยแหละ ดึงไปก่อนครับจังหวะนี้ มันไม่มีสายวิ่งนะเราก็ต้องดึงไป ทำหน้าที่แทนสายวิ่งนะครับ เร็วซี่มันอืดอย่างนี้คู่ต่อสู้คนต่อไปเมื่อจะลงมาเนาะมาครับแชงคุสโอ้โหกูจะสู้มันยังไงเนี่ย ดึงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็หนีครับ <laughs> นี่ โอ้ยติดบูทยิงใบมีดครับโอ้โห 15,000 แรงจัดๆนะครับ โอ้โห ติดบูทพอดีครับ หายเลยครับแชงคุส โอ้โหเป็นไงเพื่อนรักข้า อย่างนี้ต้อง พุ่งชนเข้าไปดินี่นี่นี่โอ้โหดูมันฉีด เอ้ายึดผิดแล้วน้อง กงจักรสามใบมีดนี่เป็นไงโอ้โห โคตรแรงอ่ะทำไมมันโดนทีเดียวตายเลยวะ โอ้โหไม่ล้มเลยนะดูโอ้โหสเต็ป นี่มันปากี้ชัดๆเลยเนี่ย ยืบเก็บเลือดก่อนครับโอ้โหมีคนเนียนครับ นี่ไง พุ่งชนมาก่อนครับ โอ้โหมังกรเพลิงจักรพรรดิ ยิงใบมีดไปดิ นี่มีดบินมัคคราชโอ้โหเรียบร้อย เก็บสองโคตรโหด โอ้โหบากี้ครับทำเกมครับชนะเมื่อกี้ คิวไปถึง2ตัวสุดท้ายเมื่อกี้โอ้โหไปดู ผลงานกันดีกว่าครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดไงก็พูดไม่ออก <laughs> โคตรโหด <laughs> โอ้โหคิวไป5นะครับ มันเป็นไปได้เหรอนี่ ไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับผมเกมสุดท้ายโอ้โหมันมากครับตาเมื่อกี้ คิวไป5เลยนะครับนี่ดึงแม่งเลยดึงแย่งนิกะนี่ <laughs> หมดมันไส้ <laughs> ไปครับเรียนเกียนไว้ก่อนครับ ขึ้นชื่อว่าปากี้ต้องเกียนอยู่แล้วไปครับ นี่ดอทหลบสวยๆครับโบอา เรหลีนี่ไงยิงเข้าไปโอ้โหแรกกับมันครับ โอ้ย มันลดเยอะกว่าเราอีกนะเห็นไหมชึบดอทก่อนครับ หมุนปั่นมาดิ นี่ปั่นปั่นนี่ side kick side kick นี่ไงปั่นเข้าไป <laughs> นี่เป็นไงนี่ชนเข้าไป <laughs> ตีตีตีตายนะ ตายอุ้ยติดแข่งครับ เวนละเวนละ โอ้โหซ้อมกูเป็นกระสอบทรายเลยโอ้ย ยิงใบมีด นี่โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บเลือดก่อนชึบโอเค โอ้แข็งอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหกูตายแบบนี้ ไม่ให้กูขยับเลยอ่ะ โอ้โหก็โบอาเขาเวล100ด้วยนะตันด้วย มาเดี๋ยว อยากแก้แค้นแม่งของมันไส้ปะ มันอยู่ไหนนี่มันจะตายครับเฮ้ยโดดลงไปดิโอ้โหโดดติด นี่ใบมีดยิงไปก่อนครับโอ้โหแตกครับโบอานี่เป็นไงล้างแค้นสำเร็จ <laughs> ไปก่อนยึดก่อนครับตอนนี้ ธงนี้ยังว่างอยู่ ดึงไปครับบาร์กี้เราโอ้โห กูก็หาทำนะเอามาเล่นเฉย อุ้ยแต่มันแรงนะถ้าใบมีดมันอุ้ยติดช็อตครับโอ้โหเดินแถวหน้ากระดานอีก โอ้โหดูมันเหยียบเพื่อนเรา มันจะมากไปแล้วนี่กะ มีดบินนี่นี่นี่เป็นไงโอ้โห พุ่งชุชนเข้าไปดิอุ้ยเขาเคาน์เตอร์นะ สวยละ ตีธรรมดาตี ดอนหลบครับ แล้วก็ตีธรรมดาสวนไหมตีตีครับแตกโอ้โหนิงกาก็แตกได้ครับ ไอ้มังกี้ดิง ลูฟี่ <laughs> ยึดก่อนครับโอ้โห4ธงนะครับ อ้อมหน่อยนิดนึงนะครับ เหลี่ยมนั้นไม่ค่อยดี โอเคมา เลดี้เหรอยังไง โอ้โหผมอ่านออกกันนะ อ้าวติดช็อตอย่างนี้ครับ เจอมีดบินไปดิ นี่ไงนี่ไงเขาก็สวน <laughs> ชึบอ้าวดอทแล้วสวยนี่ไงพุ่งเข้าชนความเร็วสูง <laughs> มันไงเขาเรียกว่าไซโค้ง โอ้โบอาจจะตายครับโบอาจจะตาย โอ้ไม่ทันแน่เลย8 วิลุกก่อนนะ มีดบิน ชืบอ้าวว้าวโอ้โห ตีตีเข้าไปตี <laughs> โอ้โหจบแล้วครับ เกมสุดท้ายชนะนะครับสวยๆโอ้โหบากี้ของผม ไปดูผลงานกันดูครับคิวไปเท่าไหร่ เกมสุดท้ายก็นี่ครับคิวไป3ยึด3นะครับ โอเคนะครับแล้วก็จบไปกับการรีวิวปากี้ของผม ถามว่าเล่นได้ไหมก็ ดูเอาแล้วกันครับตามนั้นเลย <laughs> โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ